นี่ครับเรือบานาน่าโบ๊ท เฮ้ยคุณเขาหลาใครไปอ่ะ <laughs> ฮะ อ่ะพี่คุณสวัสดีครับ มาแค่สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันนะ เล่นน้ำทะเล <laughs> เอาอีกแก้วอ่ะเจ็บมืออีกแก้วเหรอ นี่น้องเข้มคุดน้ำทะเลอยู่นี่
ตอนนี้มันมาจากตรงนู้น
อ๋อคืนมาตรงนี้ครับนี่ วันนี้เรามา ทะเลชะอำหลอบซอง ไม่ใช่หลอบซองนี่ไล่หลอบแล้ว นี่น้องเข้ม น้องเข้มกับแม่กำลังชุดค่ายอยู่ครับ เออพี่คุณกำลังโมอยู่ครับ ว้าย อ่า
เกมเกมนี่ทางกระโดด ถังน้ำไว้ คุณมาช่วยแม่ขุดเร็วถัง
เอาไงอ่ะ
ก่อน
อุ้ยพอจมน้ำเลยเนี่ย พอว่าพอไปท้ายไหนน้ำตรงนั้นกับเกงเปียกพอเลย
Oh no!
อ่า
โอ้ย
ฮะ
น้องเล่นน้ำสนุกแล้วคุณจะ
นี่แหละน้องเล่นน้ำนี่ลองเล่นน้ำน้องเล่นน้ำแล้วก็เกงพอเปียกเลยนี่
น้องเล่นเลยเนี่ยนั่งแล้วน้องเนี่ยแหละเออน้องเล่นสนุกเลย
เอาพี่คุณวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลยหน่อย
ฟองฟองทะเลน้ำทะเลมีฟอง
ฮะ
ฟอง
ไหน เออใส่น้ำทะเลถึงมีฟองอ่ะ
มันใช่ฟอง
เขาใส่ฟองใครใส่ฟองไว้ ฮะ
ต้นกระดองเทมแหม
อะไรนะ
ต้นกระดองเทม
<laughs> น้องเคฟไปใส่ฟองเลยเหรอ
ไม่รู้
ป้ายตานะ ตาเลย
เพราะว่าฟองมันมันเยอะมันมันมันไร้ตาแล้วมันมันแสบตา
ล้าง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 
อืม น้ำทะเลมันเข้มมะ ลองชิมเลยดิ
Oh no!
โอ้ยน้องเข้มน้องเข้มทำไร คุดแล้วคุดแล้วเอาน้ำเร็ว
ตังไว้ตังไว้
ตักน้ำเลยตักน้ำ ใส่เลย อ่า นะพี่คุณตักน้ำใส่แล้ว โอ้โห น้องเข้มเทน้ำได้เยอะมากเลยอะ
เยอะมากเยอะมาก
ฮะ เยอะมากปะ
ป้า ป้า
คุณมาคุณมา หนูมาไปแล้วหนูมาไปแล้วเห็นว่าหนูมาไปแล้วไอ้นั่ง นี่มีอีกตัวหนึ่งนี่ นี่ครับเรือบานาน่าโบ๊ท เฮ้ยคุณเขาหลาใครไปอ่ะ ฮะ น้องเข้มจ๋า น้องเข้มกลับบ้านไหมหนุ่ย
Oh no!
ฮะ หนุ่ยนักตัก เออ หนุ่ยตักน้ำทะเลให้หมดเลยไหม เข้มตักน้ำทะเลให้แห้งเลยหนุ่ย
นี่แหละ
มีปะ มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มีอะไร มีอะไร
ใจมันทำให้เป็นสั้นกองตา
อ๋อ นู่นโต๊ะเราอยู่ตรงนู้นนะนู่นเราต้องไปเล่นตรงนู้นนู่นนี่เทิบมา น้อง น้องทำไรน้อง <laughs> อ่า เอาแล้ว เอาแล้ว อ่า อ่า เออ แล้วน้องเทอะไรอ่ะแหล่ไปคุ้นหนูไปคุ้นเขาตักเห็นไหม ฮะ เทหอยเออ เอาน้ำเทใส่หอย เอาไปไปอาบน้ำมา
บ๊ายบาย
กลับบ้านอ้าว ถ้างั้นวันนี้คลิปมาเล่นน้ำทะเลจบแค่นี้นะคุณสวัสดีครับ โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มหน่อยนะ จะได้มีคลิปลงกันเรื่อยๆครับขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> น้องไปไหนอ่ะ โอ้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  น้องไปไหน
น้องไปอาบน้ำนี้
อ่าขอบคุณครับ